เอาละครับ สวัสดีครับผมมาพบกับช่อง hihihiza TV นะครับ วันนี้มาพบกับการรีวิว AFK ฟามที่สมบูรณ์แบบนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลย
Bring me down, pick me up, that's a start. Always poppin', Zan, yeah. My body hurts, can't stand. Restart system.
เอาละครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับช่อง hihihiza TV นะครับ วันนี้จะมาพบกับการรีวิว AFK ฟามที่สมบูรณ์แบบ เรียกว่าสมบูรณ์แบบเลยก็ได้นะครับ ก็สำหรับในส่วนก่อนติดตั้งนะครับ มันก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับ อันนี้จะสูงขึ้นไปด้านบนแล้วจะสังเกตได้ว่าแผ่นจะใหญ่มากและก็หนามากนะครับ มันก็เลยไม่ได้พังง่ายๆจริงๆใช้บางกว่านี้มันก็ไม่พังแล้วแหละครับ แต่ผมอยากให้มันอยู่นานๆก็เลยเอาหนาๆไปเลย แล้วก็ส่วนพอท่อตรงนี้นะครับ วิธีการใช้ก่อนที่จะติดตั้งตัวสะพานนะครับ ผมก็จะนั่งเก้าอี้ตรงนี้แล้วก็ดันมันออกไปให้สุดนะครับ นี่ครับ จะสังเกตได้ว่ามันจะตรงกับตำแหน่งพอดี เดี๋ยวผมออกไปให้ดูนี่นะครับ จะตำแหน่งจะตรงกับตำแหน่งจุดเกิดทั้งหมดพอดีนะครับ จะครอบคลุมทั้งหมดเลย และตรงส่วนตรงนี้ผมจะปรับให้มันเดินทะลุได้ด้วยนะครับ นี่ครับ มันจะสามารถทำให้เดินทะลุได้ เพื่อเวลาเราติดอยู่ตรงขอบเราจะได้ทะลุลงไปด้านล่างแล้วก็วาร์ปเหมือนกันนะครับ เพื่อลดอาการบั๊ก และในส่วนของการติดตั้งนะครับ ผมจะยังไม่บอกในคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมบอกก็ รอติดตามคลิปหน้าแล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยถ้าอยากรู้ แต่ผมบอกก่อนผมไม่ได้ใช้วิธีที่เขาใช้กันนะครับ ผมไม่ได้ใช้สปริงอะไรกัน ผมใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งซึ่งมันยากกว่าจะใช้ติดตั้งอะไรที่ใหญ่ๆได้ เพราะว่าไอ้สปริงมันจะติดตั้งได้เฉพาะอันเล็กๆ แล้วมันจะตกลงไปว้ามหายไปเลยเดี๋ยวผมให้ดูตอนหลังติดตั้งเสร็จว่าพอท่ออีกจุดหนึ่งที่เราจะวาร์ปไปมันจะอยู่ตรงไหน แล้วก็จุดนั้นมันจะไม่เท่ากันทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามันจะควบคุมค่อนข้างยาก แต่ว่าต้องใช้ความเร็วด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลย เอาละครับ ก็สำหรับการติดตั้งนะครับ ผมก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว โชคดีครั้งนี้ผมกดเร็วมันก็เลยอยู่ใกล้นะครับ ถ้ากดช้าป่านนี้ไกลมากแน่แล้วผมจะปรับให้มันทะลุได้นะ แล้วผม แต่ก่อนที่จะติดตั้งมันจะทะลุได้นะครับ แล้วก็หลังติดตั้งแล้วก็มาปรับให้มันเดินทะลุไม่ได้ อย่างนี้นะ นี่มันจะเลื่อนแล้ว ประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ portal ที่จะทำให้เราวาร์ปนะครับ ผมจะติดตั้งไว้ใกล้ๆด้านหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดู ก็ พอเราปรับตรงนั้นให้มันหายทะลุเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ที่มันแต่แรกมันทะลุได้เราก็ต้องมาปรับให้มัน กลับไปทะลุได้เหมือนเดิม เพราะว่าผมกด select all มัน ทำให้ทั้งหมดมันหายทะลุนะ ผมจะกลับให้มัน มาทะลุได้ อันนี้ผมก็ได้ setting เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เหลืออันหนึ่งโอเค ก็ในส่วนของการวาง portal นะครับ ให้มันไปได้ ผมจะไม่วางไว้ก่อนหน้านะ เพราะว่าตำแหน่งมันจะไม่เท่ากัน นะวาง portal ผมจะวางบล็อกเพิ่มมานะครับ อย่าเอา portal ไปวางจ่อตรงนี้นะ มันจะหยุดไหลทันทีนะครับ นี่ผมจะวางบล็อกเพิ่มมา ให้มันอยู่เหนือ ทางสักหน่อยนะ อย่างนี้นะ แล้วก็ วาง portal เอาออกมานี้หน่อยก่อนดีกว่า เนี่ยประมาณนี้ ก็ทำการวาง portal ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครมี portal ไม่พอนะ มันใช้ 12 อันนะครับ portal ไม่พอก็ ต้องไปปั๊ม portal มาแล้วก็สะสมไว้เยอะๆเลย แล้วพอ จะเอามาติดตั้งแล้วก็นั่งติดเก้าอี้แล้วก็เดินมาติดเดินมาติดทีละอัน มันจะค่อนข้างยุ่งยาก แต่ว่าผมมี portal เยอะอยู่แล้วนะ ใครอยากได้ portal เพิ่มก็ไปหาได้ที่ถ้ำนะครับ หรืออยากให้ผมสอนหาเอา portal ทั้งหมดที่มีในเกม แต่ผมมันอันนี้มันที่ผมมีเยอะมันเนื่องจากมันมีเป็นแบบ หาได้2รอบ รอบผมหารอบก่อนด้วย แล้วก็รอบล่าสุดด้วยมันก็เลยมีเยอะนะ ขยับมาหน่อยดีกว่า ก็ ประมาณนี้นะ ผมขยับให้มันรวมตรงกลางดีกว่า เพื่อกันความผิดพลาด ประมาณนี้เลย แล้วก็สีที่เราวางที่portal ตรงนู้นนะครับ ผมจะใช้แถบข้างล่างทั้งหมดนี้นะ มันจะพอดีเลย 12 อัน ผมก็ไล่ทีละวาง ลงสีทีละอันเลยนะ ไป ลงค่อยๆลงไปทีละอันนะครับ มันถึงติดตั้งค่อนข้างยากแต่ว่าใช้ได้นานมาก แล้วก็เสถียรกว่าแบบ ที่เลื่อนมากระจุกตรงกลางแล้วก็ เลื่อนไปอีก พอลงสีเสร็จแล้วนะ เราจะมาทดลองการใช้ดูนะครับ แต่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ เราต้องไปแก้ทางด้านหลังอีก ว่าจำได้ไหมว่ามันมีกำแพงติดอยู่ เราต้องไป ลบตรงส่วนที่มันอยู่ตรงกำแพงนั้นออกไปอีก เดี๋ยวเราไปถึงจุดสุดท้ายแล้วก็กลับมาเจอกันนะครับ เอาละครับ ก็พอมาถึงจุดนี้แล้วครับ มันจะติดกำแพง สังเกตได้ว่ามันจะติดกำแพงนะ ผมจะลบในส่วนตรงนี้ออกนะครับ เพื่อเปิดทางในการ ลงไปนะครับ เราต้องมั่นใจด้วยว่ามันจะเหาะไม่มาติดตรงนี้ด้วยนะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ จะลบให้มัน ผ่านตรงช่องนี้ให้มันใหญ่ๆเลยนะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ก็ลงมาได้ นี่มันจะเลื่อนแบบไม่ติดอะไรละ และจะสังเกตว่าในส่วนตรงนี้นะ ผมยังไม่ได้ติดพอร์ทัล เอาไว้ติดไว้ตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะมาทำการติดตั้งให้ดูเลย เอาละครับ ในส่วนของการติดตั้งประตูวาร์ปจุดสุดท้ายนะ ผมจะทำในลักษณะนี้ครับ จะเป็นพอร์ทัลแล้วก็มันจะมีแรงส่งมา ผมก็เลยทำทางกั้นไว้เพื่อไม่ให้ กระแทกนะครับ เพื่อต้องบอกยังไงดีเพื่อไม่ให้มันเลยดีกว่า ให้มันกระแทกกันนี้ แล้วก็ ไม่ให้มันเลยไปนะครับ ก็ในส่วนของกลไกที่เราจะพา มันไปอยู่จุดสุดท้ายนะ ผมจะใช้กลไกที่ควบคุมได้ง่าย ควบคุมไม่ง่ายแหละ แต่ว่า มันจะติดตั้งใช้ในการติดตั้งอันนี้ได้ง่ายนะครับ มันจะเหมาะสำหรับการติดตั้งอะไรที่ต้องการความแม่นยำสูง เพราะว่าถ้าใช้ เก้าอี้คนขับมันจะคุมค่อนข้างยากนะ นี่กลไกก็จะประมาณนี้เลย เพื่อเร่งความเร็วในการไปถึงจุดสุดท้ายนะครับ ผมจะติด จรวดเอาไว้ด้วย ผมจะติดจรวดไว้นะครับ ให้มัน ไปทางนี้ ขึ้น ลงเลย ลงแล้วก็ขึ้นนะครับ ก่อน ประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะลบส่วนนี้ออกนี่ครับจะสังเกตได้ว่ามันจะทำอย่างนี้ได้นะ ผมจะขึ้นไปสูงๆเลยนะครับเพื่อกันด่านสายฟ้านั่นนะ จะรอดไม่รอดก็อยู่ที่ด่านสายฟ้าเนี่ยแหละครับอันตรายสุดละ เพื่อความปลอดภัยผมว่า กันไว้ดีกว่า ใช้อันนี้นะ วางไว้เยอะเลย เอาใหญ่ๆเลยดีกว่า เดี๋ยวไม่ปลอดภัย นี่ประมาณนี้เลย เราจะขึ้นสูงกว่านี้อีก หันหน้าไปทางนู้น ก็ เดินหน้าเต็มกำลังนะครับ เราจะไปถึงจุดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมากลับมาตอนผมถึงจุดสุดท้ายแล้วนะ เรามาถึงด่านสายฟ้าแล้วนะมันลุ้นว่าจะรอดไม่รอด ต้องรอดแหละ เอา พอท่อหายสวยแล้ว ต้องกลับไปติดใหม่ ผมก็มาถึงกลับมาถึงบ้านแล้วนะจากพอท่อพังไปก็ เซตค่าอะไรใหม่แล้วก็ไปเจอกันที่จุดสุดท้ายเลยดีกว่า ก็นะครับพอมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะผมจะใช้ ทัสเตอร์ลงไปใกล้ที่สุดนะครับ แต่อย่าลงลึกไปนะครับมันจะมีระยะทำลายบล็อกอยู่ จะค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว จะลงมาประมาณนี้ เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบต่ำกว่านี้มีหวังพังแน่ ผมจะทำการติดตั้งเลย ผมจะไปอยู่เหนือกล่องนะครับ เพื่อความง่ายในการดูผมจะปรับตรงนี้ให้มัน ลองหนนิดนึง ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะ ว่าโอเคแล้วแหละ ทำการปรับให้มันเป็นมีแรงโน้มถ่วงไว้นะ ไม่มีแรงโน้มถ่วงเลย ปรับเราก็ทำการลงมาครับ ก็เอาตรงนี้ลงได้เลยนะครับ เพื่อกันในส่วนด้านล่างอย่างนี้ ผมว่าพอดีน่าจะพอดีนะน่าจะโอเค ก็ในส่วนนี้ผมจะปรับให้มันทะลุได้แล้วก็ ปรับแรงโน้มถ่วงไว้ก็ตรงนี้ก็ด้วยนะครับให้มันทะลุได้ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งก็เดี๋ยวมาลองเทสกันดูเลย ผมจะกลับไปจุดแรกนะ นี่อย่างนี้เลย อ่ะก็ใกล้ถึงแล้วนะ มันจะลงอย่างนี้เลย นี่จะทะลุได้อย่างปลอดภัยนะครับ ก็ลงมาตรงนี้ รวมตรงกลางทะลุไปลงกล่องพอดีเป๊ะนะครับ นี่ประมาณนี้เลย AFK กันยาวๆ ก็นะครับผมจะมาบอกสำหรับข้อดีข้อเสียของสะพานในรูปแบบนี้กันเลยนะ สะพานในรูปแบบนี้นะครับ มันจะ ค่อนข้างที่จะ คงทน แล้วก็ทั้งขนาดไหนก็ได้นะ ไม่ต้องใหญ่เท่าผมก็ได้นะ ค่อนข้างที่จะคงทนแล้วก็ เป็น เมื่อแผ่นหนึ่งแตกนะครับ มันจะมีแผ่นล่างรองรับเสมอนะครับ ไม่เหมือนในรูปแบบสะพานปกติทางตรงๆ เพราะว่าท่อนหนึ่งแตกมันจะแตกแล้วก็ไปต่อไม่ได้เลย แต่แบบนี้แผ่นหนึ่งแตกมันจะมีแผ่นรองข้างล่างนะครับ มันก็ยังสไลด์ขึ้นไปต่อได้ ก็เลยค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยทีเดียว แล้วก็ความเสถียรนะครับ การเคลื่อนที่ก็ค่อนข้างดีกว่านะ ไปในทางตรงปกติมันจะดูค่อนข้างที่จะนิ่ง นิ่งแล้วก็ดูธรรมดาเกินไป ส่วนข้อเสียของอันนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าสร้างไม่ใหญ่พอนะครับ มันจะไม่สามารถวางขอบได้เลย คือถ้าอันเล็กๆอ่ะ มันจะไม่วางขอบได้แล้วก็มีโอกาสตกสูงนะครับ ผมก็เลยสร้างไว้ใหญ่ๆเลยไม่ตกชัวร์แน่นอน ก็ส่วนสะพานปกตินะครับ ก็สร้างขอบได้ธรรมดาเลย เพราะว่าถ้าสร้างขอบแบบนี้นะครับ จะมีโอกาสทำให้ ขอบมันพังได้เร็วมากเลยแหละ ผมก็เลยไม่สร้างเอานะครับ
ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ เป็นการรีวิวสั้นๆ ใครอยากให้ผมสอนวิธีก็บอกมาได้นะ คอมเมนต์มาได้เลย ก็ไปละ เจอกัน